สวัสดีครับผมพบกับผมโปรตุเกสงานสวน มื้อนี้พามาหาเห็ดครับได้ยินข่าวว่าเห็ดออก เพิ่นพากันลังมาหาเห็ดครับก็เลยว่าสิมาหาเห็ดครับ คันหาได้หน่อยก็พอสิได้แกง หาได้หลายก็จังว่าสิได้ขาย อู้น คุณไอ้นั่นกลางจ้องมาหาเห็ดครับ มื้อนี้มากับเสียงอันล่อเหลา เป็นหวัดบ่ทันเซา ฟ้าไม่ฝนไม่ หมันบ่ครับ
คนละสองสามถุงนี่แหละเอาไปไว้รถมาหารอบสามเลย
ป้าดมาหารอบสามแล้วพ่อท่าน <laughs> ได้ผู้ละสองสามถุงก็เจ้าพากันนอนบ่หลับครับพากันมาไต่เอามาซองเอาโอ้ยปวดโพดอ่ะ <laughs> ว่ามันสิบ่มีคนมาฝนไม่ฟ้าไม่ก็ไปไปเบิ่งกันครับมีบ่มี มาพร้อมมิติใหม่ครับพามาเบิ่งเห็ดหาเห็ด ซองกันไปหากันไปแบบนี้เลยครับ นี่ครับ มีบ่มีก็ เบิ่งกันไปครับ พามาหาเห็ดมาเที่ยวหาเห็ดครับมื้อนี้ นี่บรรยากาศป่าเห็ดด้วยครับเด้อ มันก็เป็นแปลนนี่ที่แหละครับบ่แม่นป่าเห็ดบ้านเฮานะครับเนาะ ป่าเห็ดต่างประเทศ นี่ครับ ปีนี้ก็ฝนไม่ฟ้าไม่ ได้กินฝนบ่ได้ครับเห็ดมันสิออก หากันไปครับเดี๋ยวพ่อสิให้เบิ่งนะครับเนาะ เป็นคือเพิ่นว่าล่ะครับ หาเห็ดก็หาได้ทีละดอกคอยบรรจบให้ครบสอง ได้สองให้คอยบรรจบให้ได้สี่ บ่แม่นว่าได้หนึ่งแล้วก็ว่ามันหน่อยสิบ่เอานะครับ หนึ่งก็เป็นสองสองก็เป็นสามนะครับเก็บเล็กผสมน้อยก็สิได้แกงเองแล้วครับผม แต่ตอนนี้ยังบ่ทันได้อยู่จักดอก มันเขาเจ้ามาหาเห็ดครับ เป็นได้หมานบ่หาเห็ด เบิ่งเขาเจ้ามาหาเห็ดอู้ ได้กินฝนบ่ได้ได้มาหาเห็ด เบิ่ง อู้เขาเจ้าได้อยู่ตัวนั้น โอ้ มีเห็ดอยู่มีเห็ดอยู่ คอยหาไปคอยหาไป เราเรา ไอ้เป็นนี่เป็นว่าติดต่อตลาดรับซื้อมานะ <laughs> โอ้ ที่ไปขาย
ดอกละโลโลละดอก
ขายเห็ด <laughs> ดอกละโลบ่ <laughs> ต้องใจเย็นๆนี่เอากระสอบมาใส่เอาเลย <laughs> สอบปุ๋ยมาใส่เอาเลย โอ้ย หาลังเทียมาหาเห็ดกับบ่พอเห็ดมาเอามวนก็มีเด้ อาศัยคนหลายนะ มันมวนเด้บัดเนี่ย <laughs> เอาคอยหาไป เว้าเลี้ยงหาเห็ด หม่องใดมันเคยออกมันก็จังสิออก หม่องใดบ่ออกหาจนว่าพอแห้งมันก็บ่ออก แต่ว่ามื้อนี้ยังบ่ทันออกอยู่เห็ด แต่ว่าก็ซุ่มอยู่ ฝนตกไหม อาจสิมีอยู่แต่ว่ามันสิห่าง คอยหาไป หาไว้ก็คือเลี้ยงงัวก็คือสิบ่ได้กิน คอยหยองไป หยองไป เห็ดให้ออกสู่เห็ด ก็คือสิบ่ทันได้ออกดอก ตอนนี้หายาก คันได้ดอกหนึ่งก็ต้อง เก็บรวบรวมไว้ จังสิพอแกงแล้วจังสิได้เมื่อ ตอนนี้ก็บ่ทันได้จักดอก ปูนพ่อใหญ่หนึ่ง ย่างงอกๆอยู่พุ่น มาหาเห็ดคือกันนะพุ่นเห็นบ่ ย่างงอกๆนะ จักได้บ่ได้ พากันมา แต่กินฝนแล้วก็มามาหาเบิ่ง <coughs> หาเบิ่งเห็ด ได้บ่ได้ก็จังว่ากัน มาหาเห็ดก็ต้องใส่ความเพียรจักหน่อย อดทน โอ้ นั่นน่ะ เขาเจ้าถามแล้วก็เห็นแล้วเห็นแล้วเห็ดเห็นแล้วเห็นแล้ว เนี่ย เจ้าว่าเห็นบ่เห็ดว่าซั่น โอ้ยเห็ดดอก ดอกแรกของปี <laughs> โอ้ยเนาะ ออกงามๆเลย ดอกบ่ใหญ่ดอก เนี่ย ดอกแรกของปี ดอกงามๆกำลังออกเป็นจี ปีนี้ปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดฝนไม่ฟ้าไม่ เฮ็ดก็ออก หัวแต่เห็นดอกแรก จงไว้ก็บ่ได้ต้องเอา <laughs> อึบ อึดอึดอึบอึดอึดอึดเนี่ย หักขามันออกความดิ ไปให้มันเกิดอีก เอา ดอกแรกแหกมัน เก็บดอกผสมสองเก็บสองได้สามสามได้สี่ สะสมไป จากหน่อยก็สิเป็นหลายละเอาใส่ความเพียรต่อไป พออีกแล้วพออีกแล้วพออีกแล้ว ขันออกก็ออกเป็นสุดเลยครับเนี่ย ดอกบัวใหญ่ดอกมันกำลังออก <laughs> โอ้ นี่ครับ ดอกกำลังงามเลย เนี่ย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 นี่ดอกที่สองแล้วเนี่ยเนี่ยได้หนึ่งก็เป็นสองสองก็เป็นสี่นะครับ อึบ อึบนั่นนะ นั่นนะ อู้ดอกงามงาม เออ เอา มัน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  <coughs> ธรรมชาติของเห็ดก็สิออกเป็นหมู่ครับ เห็ดเผิงเนาะครับเนาะ คอยหาไปนี่แหละครับ ก็สิอยู่จังลีลีแน่จักหน่อยเนาะคันสิออกโจ้งแจ้งหลายก็สิเมดก่อนเอาคอยหาไป เว้ากับเว้าใบไม้มันคือกันกับเห็ดนะครับ ดอกสีออกเลียงเลียงสมสมเลียงเลียงใบสีคือใบตองแห้ง คันไปไว้หลายก็คือสิบ่ได้แกง คอยหยองไปคือเพิ่นไปหาลักงัว <laughs> พูดน่ะผู้ใหญ่เพิ่นพอเลยโอ้ดอกใหญ่ต้นแหม โอ้ดอกใหญ่เติบ สิแหละครับ คอยหาไปกันหาไว้คือสิบ่ได้แกง พุ่นดอกบักใหญ่บักอ้วนหนึ่งอู้ ดีใจน้ำเพิ่นอยู่ คอยหาไปก็สิได้แกงดอก เอาหาไป อายแล้วพอเอาเห็ดแล้วครับออกเป็นจุ่มเลยว่าซั่น <laughs> เออ ของเฮาก็หาไป เดี๋ยวก็พอ พ่อคือกันล่ะครับพ่อคือกันละ มันออกเป็นจุ่มคือว่าละเนี่ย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 เห็นบ่เห็นบ่ <laughs> เพิ่นพ่อเฮากับพ่อคือกันอย่าเว้าบาปอืม อืมดอกใหญ่ๆงามๆกันล่ะเห็นบ่ ก็ออกบ่ไกลกันเห็ดน่ะนะเอ้ยโอ้ดอกใหญ่ๆอ้วนๆเอ้า อึบ อึดพุ่นอ่ะ อู้ ดอกใหญ่อ้วนขาไงมึงขามึงขา อู้ มาหันนี่ก็ได้ดอกนี่ละ อืม บ่หาก็บ่ได้กิน ต้องหานะครับเด้อจังสิได้กิน <laughs> เอา ได้อีกแต้มหนึงแล้วงามๆ ไปกันต่ออันนี้แมนบ่เนาะเห็ดนี่เนาะคือเป็นตุอุตุอุปุอุปุอุปิอุปุอิปิ เอ้าแมนอีหลีบาดนี่เอ้า สองดอกซ้อนกันเลยบาดนี่เอ้า เออกำลังจีครับกำลังจี ว่ามันเป็นอุตุนะ โอ้เปิดเบิ่งแมนอีหลีวะ โอ้ เอานี่ดอกงามๆเลย เนี่ยใบไม้อุยุไหม สองดอกซ้อน กำลังหวานเลยสำเหนียว เนี่ยเห็นบ่ ต้องไปค่อยไปครับผม เอาปกไว้ให้ออกอีกเอาจัดไปสองดอกงามๆเอาอันนี้แม่นบ่เอานี่เอา เป็นอุยุนี่ แม่นบ่ โอ้ บ่แม่น <laughs> พลาดพลาดพลาด
ต้องงุ้มเลย
ใจเบิ่งดูมีเห็ดอีหยัง
นั่น
โอ้
สามสี่ดอกเลยเนาะ
ดอกใหญ่ตัวนี้แม่
ได้ได้
เอานี่แม่นบ่เอา นี่นี่นี่ห้อย ห้อยก็จะเอา ปาด ขาเห็ดอยู่แต่ว่าอันใกล้ๆกันนี่มาเบิ่งหม้องนี้ แม่นบ่นี่อุยุนี่ โอ้แม่นอีหลี <laughs> เนี่ยเห็นบ่เกิดแบบแนวนอน แนวนอนแนวนอน มีลูกมีแอนพร้อมเด้เห็นบ่ แอมัน แอมันเขาบ่เอาครับเอาแต่ อันนี้มัน เอ้ย อึ๊บเนี่ย เอาแบบมีศิลปะจังหน่อย นี่ครับโอ้ย ออกใกล้ๆกันนะครับบ่ไกลกันเด้เขาจะเอาอยู่หันออกอยู่นี่เอ้า งามๆจัดไป สรุปก็คือว่าเห็ดมันออกนะครับ <coughs> เห็ดออก แต่บ่ได้บอกว่าออกหลายนะครับ ว่าตั้งแต่ออก พอได้เก็บ คันได้หน่อยบ่พอแกงก็ไปร่วมกับหมู่เพิ่นนะครับครับนี่สิได้แกงนะครับ ได้หน่อยไม่ได้ดอกงาม เอาไปรวมกันก็สิได้แกงพอดีครับเนาะ เอา มื้อนี้กับมันมันซ้ำนี่แหละครับ โอกาสหน้าว่ากันไหมนะครับเนาะสวัสดีครับขอบคุณที่ติดตามรับชมเด้อครับผม ฝากติดตามให้แน่เด้อ